สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ดังนี้ วันนี้เวลา 13:57 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สาขาสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหาร และพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายการรับฝากเงิน และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องลดความชื้น เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2560 ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการชมพระราชประวัติ พระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยเทคโนโลยี AR ผ่านปฏิทินและสมาร์ทโฟน ซึ่งจัดทำแล้วเสร็จ พร้อมแจกจ่ายแก่ประชาชนผู้ใช้บริการของธนาคาร พร้อมกันนี้ คณะยังได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเค้กและถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ เวลา 14:03 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณธนาคารออมสิน สาขาสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้
เนื่องในวันคล้ายวัน
นายชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน
ข้าพระพุทธเจ้านายชาติชายพยุหละอองพระบาท พระราชเจ้าพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารธนาคารออมสินพนักงานธนาคารออมสิน สาขาสวนจิตรลดา และเจ้าหน้าที่ประสานงาน เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายการรับฝากเงิน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องลดความชื้น และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสลากออมสินพิเศษ ตราไปรษณียากร ที่จัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสสำคัญ โดยเฉพาะเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา และของที่ระลึกเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน ครบ 104 ปี วันที่ 1 เมษายน 2560 ซึ่งกิจการออมสินเกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ราษฎรมีสถานที่เก็บรักษาทรัพย์สินอย่างปลอดภัย และออมเงินอย่างถูกวิธี พร้อมกันนี้ คณะยังได้ถวายพระพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2560 ด้วย